สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายไสสมพรพรหมวิหารประธานสภาแห่งชาติสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและนายสัญญาประเสริฐประธานกรรมาธิการการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐสภา ในโอกาสนี้นายคำพันธ์ อ่นลาวันเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยพร้อมด้วยนายสุภชัยโพสุรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองและนางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์ประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในฐานะรองประธานมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะบุคคลที่บริจาคเงินให้การสนับสนุนกิจการของมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิ ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณาตัดสินบุคคลที่สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นปีที่ สามสิบเอ็ด พิจารณาตัดสินผู้สมควรได้รับทุนโครงการเยาวชนรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นปีที่ สิบสี่ และพิจารณาการจัดประชุมวิชาการนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในหัวข้อสร้างวาระใหม่ทางสุขภาพณจุดเชื่อมโยงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสิ่งแวดล้อมและความหลากหลายทางชีวภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อดำเนินการมอบรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลที่จัดตั้งขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชานุสรณ์แด่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเนื่องในการเฉลิมฉลองการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีแห่งวันพระราชสมภพวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แก่บุคคลหรือองค์กรทั่วโลกโดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและลัทธิทางการเมืองที่มีผลงานดีเด่นเป็นประโยชน์ต่อมนุษยชาติด้านการแพทย์หนึ่งรางวัลและด้านสาธารณสุขหนึ่งรางวัลเป็นประจำทุกปี สำหรับปีนี้มีผู้ถูกเสนอชื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลจำนวน แปดสิบแปด รายจาก สามสิบสี่ ประเทศ ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีที่ผ่านมามีผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลแล้ว เก้าสิบ ราย เป็นชาวไทย สี่ ราย ในจำนวนนี้มีผู้ได้รับรางวัลโนเบลด้วย ห้า ราย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นประธานคณะกรรมการตัดสินโครงการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าขีดลายนารีรัตนราชกัญญาและงานหัตถกรรมระดับประเทศ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังห้องเจ้าพระยาหอประชุมกองทัพเรือเขตบางกอกใหญ่ ทอดพระเนตรนิทรรศการผ้าลายพระราชทานชื่อผ้าขีดลายนารีรัตนราชกัญญาซึ่งได้พระราชทานผ่านปลัดกระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ณ วัดธาตุประสิทธิ์และหอประชุมโรงเรียนนาว่าพิทยาคม อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม เพื่อมอบแก่ช่างทอผ้านำไปทอและผลิตผ้า เพื่อพัฒนาไปสู่เครื่องแต่งกาย ตามอัตลักษณ์ภูมิปัญญาของแต่ละท้องถิ่น ตามพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ด้วยมีพระประสงค์ที่จะยกระดับผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมืองให้เป็นที่รู้จัก และทรงนำแนวคิดที่เป็นสากล มาสร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทย ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น สำหรับผ้าขีดลายนารีรัตนราชกัญญา ทรงออกแบบโดยได้รับแรงบันดาลพระทัยจากผ้าขีดลายสมเด็จ ซึ่งปรากฏบ่อยครั้งบนฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงทรงนำมาต่อยอดให้มีความร่วมสมัย โดยเฉพาะลายเอสที่ท้องผ้าทรงออกแบบให้เว้นช่องว่างไว้ เพื่อให้ราษฎรได้ร่วมถักทอลวดลายของตนเองลงในช่องว่าง เป็นการสร้างเอกลักษณ์เฉพาะแต่ละท้องถิ่น จากนั้นทรงเป็นประธานคณะกรรมการตัดสินโครงการประกวดผ้าลายพระราชทาน ผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญา และงานหัตถกรรมระดับประเทศ ซึ่งพระราชทานพระอนุญาตให้กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยจัดขึ้น เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นรวมทั้งเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ด้านการออกแบบเครื่องแต่งกายสิ่งทอ และการอนุรักษ์พัฒนาศักยภาพผ้าไทยให้มีคุณภาพ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน พร้อมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ้าไทยแต่ละประเภทให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย ซึ่งเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ สอง มิถุนายน ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีผู้สมัครจาก สี่ ภูมิภาคส่งผ้าเข้าประกวด สิบสี่ ประเภทอาทิ ผ้ามัดหมี่ สอง ตะกอ ผ้ามัดหมี่ สาม ตะกอขึ้นไป ผ้าขิด ผ้าแพรวา และผ้าเทคนิคผสมเทคนิคพื้นเมือง รวม สองพันเก้าร้อยสี่สิบหก ผืน และงานหัตถกรรม สองร้อยเก้าสิบแปด ชิ้น ผ่านเข้ารอบตัดสินประเภทผ้า หกสิบเอ็ด ผืน และงานหัตถกรรม สิบ ชิ้น ผู้ชนะการประกวดได้รับพระราชทานเหรียญรางวัลประกอบด้วยเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญนาค รวมทั้งรางวัลพิเศษ Best of the Best ได้รับพระราชทานเหรียญทอง และสร้อยคอทองคำ
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนี วันนี้เวลา สิบนาฬิกาหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระราชทานศพหม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีณศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม หม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เป็นพระโอรสในพระราชวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์และหม่อมเจ้าพรพิมลพันธ์วรวรรณรัชนีเป็นพระราชปนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชและพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระเชษฐภคินีคือพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าวิภาวดีรังสิต ทรงศึกษาที่โรงเรียนเทพศิรินทร์และวชิราวุธวิทยาลัยก่อนเสด็จไปทรงศึกษาต่อที่วิทยาลัยดาวิชและมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ แล้วทรงเข้าทำงานที่บริษัทเชลแห่งประเทศไทยจำกัด หลังจากนั้นได้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งทรงมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนพระราชกรณียกิจในโครงการพระราชดำริต่างๆโดยเฉพาะมูลนิธิโครงการหลวง นอกจากนี้ทรงได้รับการถวายรางวัลปราชญ์เกษตรของแผ่นดินสาขาปราชญ์เกษตรผู้ทรงภูมิปัญญาและมีคุณูปการต่อภาคการเกษตรไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หม่อมเจ้าภีศเดชรัชนีถึงชีพิตักษัยเนื่องจากอาการปอดอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริชนสา หนึ่งร้อย ปี
รองผู้ราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายธีรุตสุภวิบูลผลรองผู้ราชการจังหวัดยะลารักษาราชการแทนผู้ราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานต่วนอานัทวาบากำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบซุ่มยิงกำลังพลกองร้อยทหารพราน สี่หนึ่งศูนย์เก้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน สี่สิบเอ็ด ขณะออกปฏิบัติภารกิจตั้งจุดตรวจและจุดสกัดบริเวณบ้านลีเซงหมู่ที่สี่ตำบลจะกัวอำเภอรามันจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลยะลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่อาสาสมัครทหารพรานและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
อ๋อของคนไข้มีแบบ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณธนสรอมาตยกุลดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ